เอาเลยครับ วันนี้ก็พบกับผมในรายการ มิสเตอร์ดาต้าห้าห้าห้าสองหกกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในรายการ นั่นแหละครับบอกมาแล้วครับ วันนี้ก็เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ โอเค ครับ พอดีผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนสดๆใหม่ๆเลยครับ เอาครับเอาแรกๆ ผม แล้วเดี๋ยวผมก็ จะไปอัดกายสินต่อนะครับ การเอาชีวิตรอด อี พี หนึ่งนะครับ อ่า รู้สึกแหลกๆครับ อ่า อ่า อ่าครับอะไรอ่ะ ผมขอจะไปที่แก อ่า เอาขอโทษครับพอดีมัน ไม่ตอบสนองครับผม ครับตัดไม้ครับ ตัดไม้ อืมเจ็ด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  ตัดไม้ ช่วงนี้ intro ผมก็หาได้แล้วนะครับ แล้วแต่ skin นะครับ โอเคตัดมาเสร็จแล้วครับ ก็อย่างแรกที่เราจะสร้างโอ้โห เดี๋ยววันเสาร์เราจะมาเล่นตอนที่สามกันนะครับ อาจจะไปหาอาจจะมา จะอยากรู้ว่า N N T อะไร ไอ้สามสองสามอ่ะ ก่อนมาไม่มา สติ๊ก โอเคกันมา นี่ครับ เราไม่ยังเราขี้เกียจลง shader นะครับ add-on หนอ เดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังได้ไหมครับ ได้ โอ้ย อืม ช่วงนี้คุณคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ โอเคทางทางสองครับ ก็ หาทำเลก็โต๊ะแถวนู้นนะครับดีครับ ก็วันนี้ เราก็จะมาเอาชีวิตรอด กันนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาจะแอปไลฟ์สดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์สดไม่ได้ครับ เออสร้างบ้านเนาะ เอาแถวระเวงระว่างหรือระเวงนี้แล้วกันครับ แต่ดอกเยอะนะครับดอกไม้ครับ แหม วันนี้ไม่มีแขกรับเชิญนะครับ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยตัวเราตัวเราเหนื่อยครับ โอเคครับ สองบล็อก หนึ่งสอง แล้วก็สามสี่ห้า หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก สอง คุณนายคุณนายเขาอยู่ เฮ้ยแหลกๆ รู้สึกว่ามันจะแหลกๆนะเนี่ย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  นี่ ผมอยู่บ้านนะครับ อยู่คนเดียว ไม่ใช่อยู่ลำพัง ว้าวเว้ย ก่อนสร้างบ้านหลังนี้ หลังนี้ ต้นไม้เพิ่มครับ อุ้ยโทษโทษครับ เราคุยไปมันก็หมดถึงนะครับ ครับผมผมเก็บกาเวลครับ ผมไม่เชื่อผม บางคนเชื่อผมนะครับว่า Entity สามศูนย์สามมีจริงหรือไม่มีจริง ใครว่ามีจริงก็ตอบลิงก์ใต้คลิปได้นะครับใครว่าไม่มีจริงก็ตอบ ลิงก์ใต้คลิปเอ้ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่คุณจะเลือกนะครับ อ้าวอ้าว พออยู่ได้ก็ คุณมาลา เอ้า หายเหรอ อ๋อยังไม่หายครับ อืม อ่าครับ เขาน่าจะรู้นะครับ เฮ้ย ไม้จมเราก็ น่าจะพอแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ ก็จบเพียงกันเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม และกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปผม ถ้าเกิดคุณไม่กดลูกกระดิ่ง ตรงนี้ ตรงที่ น้ำขึ้นเฟกเอานะครับ แค่นี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์.